เขาเรียกว่าอะไรยังไง
ที่คนทราบแค่ว่าราคาค่ะ ก็เป็นเครื่องประดับ
เอามาอย่าบังมาอย่าบังเดี๋ยวไม่เห็นคอ
ให้ดูให้ดู ลำนำก็คือเดินได้แล้วนะคะทุกคนก็มาใส่เครื่องประดับให้ทุกคนดูแล้วนะคะเขาบอกว่าที่คอน่าจะอยู่ที่ประมาณ 50-80 ล้านเขาบอกอย่างนี้อันนี้หนูก็ไม่ทราบนะแต่ว่าตอนเมื่อกี้คุณชูชัยบอกอย่างนี้นะคะ
ครับ
สวยไหมสวยไหม
พอใส่แล้วหนักเลยไหมหนักขึ้นตัว
ไม่หนักไม่หนักไม่หนักนะคะไม่หนัก
พี่ก็กลัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่โอเคถือว่ายังแบบรายละเอียดไม่ได้เยอะมากที่แบบโอ้โหต้องแบบแบกเยอะอันนี้โอเคค่ะถือว่ากำลังสวยกำลังดี
มีคนตามมา
ต้องระวัง
ก็มีค่ะก็เวลาเปลี่ยนชุดก็คือต้องแบบประกบแล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปอยู่ห้อง Diamond Room ใช่ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นแล้วแบบนานๆทีจะได้ออกอีเวนต์แล้วก็ใส่เครื่องเพชรอะไรโชว์
เอาจริงโอกินก็ไม่เคยนะนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะแล้วก็เป็นวันงานลอยกระทงด้วยเนาะ ก็ดีใจที่ทางงานให้โอกาสกินได้แบบว่าให้เกียรติกินมาเดินที่งานนี้ด้วยมาโชว์เครื่องเพชรแล้วก็มีการประมูลเพชรด้วยค่ะ
เป็นเพราะกระแสละครไหนเพราะว่าช่วงนี้คนก็พูดถึงเนาะติดตามเทรนขึ้นตลอดเลย
ใช่ ใช่ขอบคุณมากจริงน่าจะเป็นเพราะว่ากระแสละครทำให้แบบว่ากินก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็แบบอยากเห็นลำน้ำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีโอกาสในการไลฟ์สด
ใช
ใช่แบบว่าแบบดูละครไปพร้อมกับแฟน
่ ใช่ใช่ค่ะก็ไลฟ์ไปตลอดเพราะว่าเหมือนแบบก็อยากคุยเหมือนแบบว่าอยากคุยกับแฟนๆว่ารู้สึกยังไงกับละครเลยค่ะแล้วก็มีแบบกระแสตอบรับยังไงเนี่ยก็มีโอกาสได้คุยแต่ละคนก็แบบ ก็คือได้เห็น feedback เนาะแบบไม่ชอบลำน้ำเกลียดลำน้ำหมั่นไส้ลำน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีคนบอกว่าสงสารลำน้ำเหมือนกันถ้าเมื่อคืนใครได้ดูเป็นตอนอวสานนะคะก็คือจะเป็นแบบ ลำน้ำก็คือกลับตัวกลับใจแล้วแล้วก็เดินไม่ได้นะไม่ได้โดนตัดขาเนาะเดินไม่ได้
อย่างบางคนอาจจะไม่ถูกใจตอนจบเพราะว่าหลายคนมองว่าละครไทยตัวร้ายจะต้อง
ตายไปหรือโดนเราต้อง
ต้องได้รับบทกรรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมรับบทลงโทษใช่ไหมคะ
กลาง ตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบหลากหลายความคิดเห็นซึ่งกินอยู่ตรงกลางกินได้หมดแล้วแต่คืออันนี้ทุกอย่างอ่ะ มันอยู่ที่บทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราด้วยนะในฐานะนักแสดงเนาะเราก็เล่นตามบทอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละคนก็มีความคิดเห็นมีความคิดเห็นแตกต่างกันก็เป็นสิ่งที่เป็นสิทธิเสรีภาพของแต่ละคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบลองมองภาพรวมของละครแล้วกันอะไรเงี้ยเราก็มองว่าเราตั้งใจทำงานทุกคนนักแสดงทุกคนทีมเขียนบททีมของทางเช้งทางช่องวันเองก็คือแบบตั้งใจทำงานให้ออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็แต่แค่นี้ก็คือดีใจมากแล้วที่ได้กระแสตอบรับที่ดีมากแล้วก็เรตติ้งก็สูงพอตัวอยู่ค่ะ
จริงๆเราได้ถามพี่ชอตไหมว่าทำไมตอนจบถึงเป็นอย่างนี้
คือหนูก็ทำหน้าที่นักแสดงเนาะก็เลยไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบสามารถที่จะเข้าไปแบบแก้ไขบทหรืออะไรได้อย่างนี้ด้วยอะค่ะ
แล้วกินแล้วโดยส่วนตัวกินรู้สึกว่าลำนำควรจะได้จุดจบอย่างนี้ไหมหรือว่ายังไง
คือจริงบอกไงดีอะคือก็ได้หมดนะแต่กินก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันควรจะเป็นเวไหนหรือประมาณไหนเนี้ยค่ะก็ได้หมดเลยเงี้ยแค่รู้สึกว่าแบบก็ แค่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าต่อให้คนเราอ่ะจะแบบในมุมมองของกินนะต่อให้คนเราจะเคยร้ายเคยแย่เคยทำตัวไม่ดีมาก่อนแต่ทุกคนก็ต้องการโอกาสในการที่จะแก้ไขตัวเองเนาะทุกคนที่แบบหรือต่อให้คนเคยมีบาดแผลเคยแบบ เขาอยากจะกลับตัวกลับใจอ่ะเราควรจะยื่นมือและให้โอกาสเขาไหมมากกว่าที่จะไปซ้ำเติมเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบว่าละครมันอาจจะทุกอย่างเนี่ยมันตัดตอนรวบรัดให้อยู่ในแบบภายในแบบระยะเวลาที่สั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วมันอาจจะมีเรื่องราวมากกว่านี้ก็ได้ก่อนที่แบบลำนำจะมา1
เวลาที่จำกัด
ปีผ่านไปอาจจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกว่านี้มากก็ได้แต่ด้วยละครเนี่ยทำให้เราหลายๆอย่างแล้วเวลาเนี่ยเราทำให้เราทุกอย่างต้องบีบอัดให้เวลามันสั้นลง
แต่คิดรู้สึกว่าลำนำนี่เป็นการเปิดตัวการเป็นนักแสดงอิสระได้สม ที่เราตั้งใจไว้มาว่า
คือจริงก็ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นแค่คิดรู้สึกว่าทำหน้าที่เป็นนักแสดงให้ดีที่สุดในการที่เราออกมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นโอกาสและจังหวะที่เราได้บทที่ดีอย่างนี้ด้วยแล้วเราก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วเราเป็นการพลิกบทร้ายครั้งแรกของเรา แล้วคือจริงๆก็ไม่ได้เกิดจากแค่ตัวกรีนคนเดียวเป็นเพราะว่าทั้งบทเอยทั้งผู้กำกับเอยทั้งทางค่ายด้วยแล้วก็ทั้งนักแสดงทุกคนร่วมมือกันช่วยกันแบบทำให้ละครนี้ออกมาดีด้วยค่ะกรีนก็เพียงแค่
อืม
ทำหน้าที่ในส่วนของทักษะการแสดงของกรีนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ก็เลยมีข่าวแต่ว่าเราตกเป็นแบบลูกรักของพี่ชอตแล้วเพราะได้ละครต่อเนื่องเพราะเห็นมีการมีไปแบบว่าอ่านบทกันเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณนะคะจริงเหรอ
ใช่แค่ที่เราได้ไปคุยกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ชอต
ก็ได้โอกาสจากผู้ใหญ่ค่ะก็คือได้โอกาสจากพี่ชอตอีกหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันอย่างเรื่องล่าสุดก็คือจะเป็นเรื่องโฉมโฉดก็จะได้เล่นกับพี่สนยุคแล้วก็น้องพีบินประภา
อืม อืม อืม
ยังเป็นร้ายเหมือนเดิมไหม
รู้สึกไงบ้างครับตอนนี้เราตกเป็นลูกรักของพี่ชอตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็กินว่าก็ทุกคนก็เป็นลูกรักของพี่ชอตถึงว่าทุกคนก็เป็นคือจะเรียกว่าไงพี่ชอตเขาก็มองนักแสดงทุกคนแบบเหมือนกันหมดแล้วก็เหมือนแบบว่าอยู่ที่ว่าเรื่องนี้เหมาะกับใครมากกว่าแล้วก็ยื่นมาให้แล้วแค่รู้สึกว่าก็เป็นหนึ่งในนั้นที่พี่ชอตก็มองเห็นความสามารถแล้วก็ยื่นโอกาสให้กินมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็เลยมองว่ากรีนอาจจะเซ็นสัญญานักแสดงกับค่ายเชฟอะไรอย่างเงี้ยจะมีโอกาสไหมครับ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงค่ะยังรู้สึกว่าอยากเป็นอิสระไปก่อนอะไรเงี้ยอยากรับบทที่หลากหลายมากขึ้น
ตัวพี่ชอตมีถามไหมแบบอยากให้มาเป็นแบบ นางเอกคนแรกของสังกัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นเบอร์ต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่มีค่ะ
แต่
มันทำให้เรากดดันไหมแบบว่ามองเป็นคนมองเราเป็นลูกรักอย่างเงี้ยเราจะกดดันไหม
ชอบนะ <laughs> เอาก็ถ้าแบบว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราอะไรเงี้ยกิ๊ก็มองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากกว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราอะไรเงี้ยค่ะ
ครับยังมีเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ของค่ายพี่ชอตติดต่อมาสำหรับกรีนไหม
มีค่ะก็มีของช่องวันอีกค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคือแสดงว่าปีหน้าก็แน่นสองเรื่อง
ใช่ ใช่ค่ะจริงๆก็คือมีของพี่ชอตปีหน้าอีกเรื่องนึงด้วยอยู่แล้วด้วยค่ะ
จริงๆขอบคุณลำนำนะที่ทำให้ทีมได้นำมาขนาดนี้
จริงๆก็ด้วยค่ะจริงๆก็มีเหมือนแบบคุยเรื่องละครไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วยช่วงโควิดแล้วมันก็ถูกเลื่อนมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆก็ต้องขอบคุณบทลำนำด้วยเหมือนกันที่ทำให้แบบกระแสเราดีแล้วคนหันมาสนใจเรามากขึ้นให้ความสำคัญกับเราเรื่องการแสดงมากขึ้นแล้วมองว่าเฮ้ยเราเป็นนักแสดงคนหนึ่งนะที่มีคุณภาพอะไรเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆก็อยากจะรับบทรับหน้าที่นั้นในการที่แบบคนมองว่าเราคือนักแสดงที่มีคุณภาพคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
อย่างนี้ลำนำมันทำให้งานเราเยอะขึ้นไหม
คาดหวัง
งาน
ใช่ค่ะก็มีงานเข้ามาเยอะขึ้นค่ะ
แต่ว่าลำนำช่วยปลดหนี้
ก็ด้วยนะคะก็ดีค่ะใช่ค่ะช่วยได้เยอะแล้วค่ะก็งานเข้ามาได้อีกนะคะทุกคน
อืม
แสดงว่าเราก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
รู้สึกว่า
เพราะแบบว่าทำให้แบบมีงานเข้ามีคนติดต่องานมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะด้วยกระแสรับน้ำก็ทำให้เราได้งานตรงนี้เป็นผลพลอยได้มาด้วยค่ะ
คาดหวังรางวัลไหมตลอดปีหน้าที่อาจจะมีการติดต่อรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเบียดขึ้นเวทีหนึ่งทองแดงนะ
ติดอยู่ในติดเลย
คือหนูยังไงก็ได้หนูยังไงก็ได้แล้วค่ะก็ คือแล้วแต่เลยยังไงก็ได้จะได้หรือไม่ได้ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราแบบทำงานไม่ดีหรือดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดและดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ก็ถือว่าเป็นเกียรติต่อละครเรื่องนี้ต่อตัวเราต่อชื่อเสียงหลายอย่างในอนาคตที่ตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอถามเรื่องร้องข้ามกำแพงหน่อย
อืม
เพิ่งไปออกมาใหม่ๆเลยเขาบอก
อ๋อ ใช่
เป็นไงบ้างกระแสตอบรับเรา กระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
เราข้ามกำแพงใช่ไหมคะ
อืม
คือตอนที่เราข้ามกำแพงออกอากาศเป็นวันเดียวที่ออกอากาศตอนจบของกระเช้า
ตกพอดีเลย
ใช่
สีดาใช่ซึ่งกินก็เลือกดูกระเช้าสีดา
ตีเลย
ยอกยอกก็คือ
เออเออ
เขาพูดตรงอะทำไมอะ
เออ
ดูทีวีเนี่ยฟรีทีวีเนี่ยที่บ้านน่ะดูกระเช้าสีดาแต่ว่ามือถือก็คือ
เออ เออ
อ่
เปิด
เอ
า
เวิร์กพอยต์อ
อ
โอเ
ยู่
เออ
ค
ก็ดูก็ร้องข้ามกำแพงอยู่ตลอดใช
เออ
เป็น่ไงบ้างครับตกใจกับแขกรับเชิญเราบอกว่าไม่มีใครคาดคิดว่าพี่ประกวดจะแอบเสียงขนาดนั้น
พี่ตกใจสิไม่งั้นหนูก็คงเดาถูกแล้วก็คือเดาผิดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็คือจริงๆรู้จักพี่บุ๊คอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบทำงานร่วมกันพอแบบกำแพงเปิดขึ้นมาคือตกใจมากว่าโอ๊ยนี่คือแบบพี่บุ๊คโกะหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่น้องพี่นุ้ยก็เชื่อไม่ได้เนาะ
ไม่ได้เลยค่ะก็นึกว่าเป็นผู้ชายหูแหวกอกแบบว่าเฮ้ยใครย้อนแบบตอนนั้นคือนึกแบบคือเราก็เป็นคนซื่อๆอ่ะเราก็ไม่ได้แบบว่าคิดแพงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแต่ว่าก็ดีใจที่ได้มาร้องเพลงกับพี่บุ๊คโกะมากๆ
เขาบอกว่าลงตัวนะสำหรับทริปนั้นเพราะมีการเล่นวงเล่นมือแล้วก็โยนไหกันด้วย
ใช่ทุกอย่างคือสดมากแล้วคือนี่ก็คือรับมุกไม่ค่อยเก่งมากแต่ว่าคือแบบดีใจคือได้ทั้งพี่บุ๊คโกะแล้วก็พี่นุ้ยอ่ะมันเลยทำให้แบบรายการยิ่งคึกคืนเข้าไปใหญ่อย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เนาะ มีโอกาสก็อยากไปอีกไหม
ทุกอย่างนะคะแต่ว่ากินก็ร้องเพลงไม่ค่อยเก่งอ่ะไม่รู้พอได้
โอ้ไม่เก่ง
โอ้
หรือเปล่าอ่ะ
อะไรไม่ว่าจะตาย
โห
ไม่แต่ว่าเพลงมันแบบไม่ได้ยากมากไงไม่ได้แบบว่าโอ้ต้อง
อ๋อ
เราจะตายเลยเก่งเลย
โอ้ขึ้นเสียงสูงได้อยู่ใช่ไหมคะโอ้ขอบคุณมากค่ะ
พี่ขอถามเรื่องที่ไม่
โอเค
ฝากไข่
เราไปฝากไข่
อ๋อ
อะไรมาถึงตัดสินใจขนาด
ไปฝากมาแล้วนี่
อุ้ยกินไปฝากมาประมาณ2-3 ปีแล้วค่ะ3 ปีที่แล้วใช่
อ๋อ
จริงๆเพราะอะไรอ่ะเพราะเรายังแต่จริงๆเรายังสาวอยู่เรา
ค่ะ
ยังเอาไปรุ่นอยู่
ยังแบบว่า
จริงๆอะถ้าเกิดว่าทุกคนรู้เรื่องของแบบเรื่องกายภาพของผู้หญิงนะคะเรื่องมดลูกของผู้หญิงอะไรเงี้ยมดลูกผู้หญิงจะแบบเหมือนติดตัวกับเรามาเพียงแค่ครั้งเดียวซึ่งเราต้องดูแลเขานั่นคือเราได้มาจากพันธุกรรมของแม่เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะความเสื่อมถอยหรือถดถอยของมดลูกอะมันจะลดลงตามอายุของเราซึ่งวันนี้กินก็แบบเข้าเลข3แล้วใช่ไหมแล้วเราก็แบบเฮ้ยพอเข้าเลข3ปุ๊บแน่นอนว่าเรื่องของที่นักข่าวก็ถามแหละจะแต่งงานเมื่อไหร่จะเด็ดอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งกินก็ยังไม่ได้พอธันวาเองก็ยังอยากทำงานแต่ทำยังไงที่สามารถทำให้รังไข่ของเรายังคงอายุ
เออ
แบบสาวๆวัยรุ่นได้นั่นคือวิธีการฝากไข่คือวิธีทางหนึ่งของทางแพทย์ที่ รับรองแล้วว่าใช้ได้ผลจริงๆแล้วก็แบบมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยอยู่ข้างๆคอยเป็นคำปรึกษาให้คำปรึกษาตลอด
มันเป็นเกี่ยวกับสุขภาพเราเหรอเราไม่ได้แต่อยากจะมีน้อง
ไม่เกี่ยวกับสุขภาพเราค่ะเรื่องฝากไข่ใช่ค่ะถ้ามีน้องก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งทำกิฟต์ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อีกแบบหนึ่งอันนี้คือ
มันก็เลยคนเข้าใจผิดไงคิดว่าเราเต็ม
อ๋
ฝากใครเพื่อจะมีน้อง
ตัวมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ย
อไม่ค่ะคือสำหรับคนที่มองว่าเรายังสนุกกับงานนะเราอยากแบบท่องเที่ยวนะเราอยากแบบไปเรียนต่อเราอยากทำอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเรายังไม่อยากมีภาระอะไรเงี้ยแต่เรายังอยากแบบมีความสดใหม่ของไข่ของมดลูกของเรา
อ๋อก็คืออยากได้ไข่ที่สมบูรณ์ในช่วงอายุนั้น
ถูกต้องค่ะเราก็แค่ดูดเอาไข่ในช่วงวัยนั้นของเราออกมาแช่แข็งน้องเขาไว้ก่อนเป็นตัวอ่อนแล้ววันใดวันหนึ่งที่เราจะมีครอบครัวเราพร้อมแล้วเราก็ดึงตัวอ่อนนั้นน่ะมาปฏิสนธิกันแล้วเราก็จะได้ไข่ที่สด ที่เขาแบบแข็งแรงในวันนั้นในวันที่เราแบบอายุมากขึ้นนี่คือผลลัพธ์ของการฝากไข่
อันนี้มีการปรึกษากับทางเรา
ปรึกษาค่ะปรึกษาค่ะ
เขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ให้ทำค่ะจริงๆเขาเป็นคนบอกกินแหละว่าให้ทำแล้วกินก็แบบเอ้ยมันน่าสนใจนะก็เลยไปปรึกษากับหมอดูที่ GFC เนี่ยแหละค่ะแล้วก็หมอก็น่ารักมากแล้วก็ใช้เวลาทำแค่2 นาทีจบ แค่นี้เลย
ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตได้สบายแล้วเพราะว่าฉันมีไข่ที่สมบูรณ์
สบายอะค่ะคือจะไปแบบโอ้โลดโผนจืดๆอะไรก็ได้คือ40ค่อยมีลูกยังได้อย่างเงี้ยแต่คุณหมอก็บอกว่าอย่าเพิ่งขนาดนั้นเลยนะเพราะมันก็จะมีเรื่องปัจจัยอื่นๆด้วยอย่างร่างกายของเราความแข็งแรงเลยค่ะต่อให้รังไข่เราแข็งแรงหรือตัวอ่อนแข็งแรงแต่ว่ามันก็จะมีแบบปัจจัยอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นก็แบบอย่าให้แบบแก่มากเกินเลย
พอมีข่าวไปฝากไข่พวกเขาบอกปีหน้าจะมีข่าวดี
อ๋อไม่มีค่ะทุกคน
พูดเร็วมากเลย
เดี๋ยวที่หน้าไปถามใหม่เพราะออกงานคู่กัน
ก็ไม่มีค่ะทุกคน ยังไม่มี
จะมีโอกาสไหมเพราะเห็นว่าช่วงนี้งานก็มีแล้วครบทุกอย่างแล้วอะไรอย่างนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคนก็เลยคิดว่าปีหน้า
แต่ยังมีหนี้ไงพี่เรามาช่วยกันผ่อนหนี้ก่อนเนาะ
หรือว่าถ้าหมดหนี้แล้วการแต่งงานก็เริ่มนับหนึ่งเลย
งั้นว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ว่าดูเรามีพิรุธนะ
แต่มันมีคุยกันแบบเล่นๆแบบคุยเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
คุยเล่นๆเหรอคะเลยจุดนั้นไปแล้วอะที่คุยเล่นๆอะเพราะว่าเราเริ่มจริงเหมือนเราโตขึ้นเนาะเราก็จริงจังมากขึ้นแล้วธันวาเขาก็แบบตอนนี้เขาเริ่มเห็นตัวเองว่าเขาอยากทำอาหารเขาอยากจะเปิดร้านอยากทำ
อืม อืม อืม
chef's table อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนวันก่อนเราได้ทำ chef's table มาเนี่ย ก็เลยรู้สึกเหมือนแบบโฟกัสเรื่องนี้เราก็แบบว่าอยากโฟกัสงานแสดงนะอยากได้รับบทที่หลากหลายมากขึ้นมันก็เลยเหมือนแบบตอนนี้เรากำลังเดินคู่ขนานกันไปเรื่องของครอบครัวก็ยังแบบยังไม่ได้แบบตัดสินใจตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรื่องร้านอาหารที่ปิดตัวไปอะครับจะมีโอกาสกลับมาเปิดไหมแก
อ๋อไม่มีแล้วค่ะ
ไม่
คือถาวรเลยเนาะ
ไม่ต้องพูด
พูดได้คงไม่ละ
อ๋อ โอเค
คงไม่ละค่ะ
ถามอาทิตย์หน้าก็ได้
นี่ใครบอกเขาแบบเก็บอาทิตย์หน้า
เออเออเก็บไว้บ้างเก็บไว้บ้างเก็บไว้บ้างโอเค
อาทิตย์หน้าออกคู่กันเลยออกคู่กัน
โอเค
เอาหมดเลยก็หมดเลยเนาะ
อาทิตย์หน้าเราคู่กันก็ถามเรื่อง
ขอบคุณค่ะ